ติ๊กให้หน่อยเรือดำน้ำอยู่ไหนอะ
เลี้ยวไปข้างหลังอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สายการบินนี้ไม่มีการลงจอดนะครับอย่าลืม ต้องโดดอย่างเดียว คิมปล่อยยาปล่อยยาพ่นแมลง
อะไรอ่ะ
<laughs> Smoke weed every day ไม่เห็นเรือดำน้ำเลยไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
โดดแล้วก็กู
ไปด้วยฮะ
อ่าเห็นละ
โหเวนอย่างไกล โอ้ โดนอะไรเกี่ยวอ่ะ
ผมยิง
ฮะ
ผมยิง
อ๋อใช่เหรอยิงแล้วสาย
อุ้ย
<laughs> ตาย
นี่ผมผิดผมยิงไม่ถ้าถ้ายิงล่มอ่ะมันอันนี้พี่
หรอร่มมันขาดเหรอ
อืม
ก็งงว่าทำไม ไอ้สมจริงเกิน
เอาเดี๋ยวผมโดดพี่ลองยิงไหมล่ะ
ครั้งหน้าครั้งหน้า อันนี้ถึงที่แล้ว สมจริงเกินโอ้โห
มันมีมาตั้งนานแล้วสมจริงอ่ะอุ้ย เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย มือลั่นอ่ะ
อยู่ในเรือเรียบร้อยแล้ว เป็นภารกิจต่อกันนะ จริงๆแล้วเป็นภารกิจที่
ภารกิจสุดท้ายนี่ผมไปกินข้าวก่อน
ต้องทำไปเรื่อยๆโอเค
เวละ
ต้องเลือกอันที่สองก่อนป่ะ secondary ป่ะอันแรกเลยเหรอ
อืม
มาถึงเรื่องอันไหนก่อนคิมช้าๆดิช้าๆขอช้าๆเอาใหม่เอาใหม่
อะไรนะ อันนี้
ไม่ดิกลับไปก่อนกลับไปก่อน
นี่อันนี้เลื่อนลงมากดตัว E
อันนี้นี่อันนี้ตอนแรกเข้ามาหน้านี้และอันที่สองใช่ปะเหรียญแรก
อืมกด E
อันที่สองเหรอ ฮะ
เอ้ย เดี๋ยวลืม พี่ทำให้ลืมแป๊บนึงนะ
เรื่องอันไหนอะ
โอเคอันนี้
อ๋ออันที่สอง
นี่นี่
ลุยกดยัง
แล้วแล้ว
มีเหรอฮอโยนทิ้งไปแล้ว
ไม่มียังไม่ได้ทำลายเลยต้องทำลายห้อง
ไอ้แมว แมวร้องอีกแล้ว
ไม่ยิน ขี้เกียจเรียกเรือดำน้ำ โอ้พี่สาราทะเล เอาวะ
เออ
เลือกฮอก่อน ไปซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้ย กิ่งเป็นขนุนเลย ขับดิคิม โอเค ลมเข้าสบายควันก็ขึ้นดูดิ <laughs> ขับดีๆควันขึ้นแล้วนะ
กูยิงอะไรไปแล้วน่ะอุ้ย
รีบไปก่อนเถอะ เฮ้ย
ไม่จะตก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 ตกตกอุ้ย
เฮ้ย
มันตกแบบ
อ้าวกูไม่ กูไม่ตาย
จะตายได้ยังไง
แต่กูกิ้งตก โอ๊ยโอ๊ย
พี่ผมเห็นพี่แล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
เหี้ยตาย ฟิวเหี้ยอะไร เอาไงดีพี่
เรียก เรียกสเปโร่ เซอร์วิส เห็นป่ะเห็นเครื่องบินป่ะมาละ
มันไงวะ ไหนอะ
ขับไม่มาดิ ขึ้นมาดิ
แล้วไปเอามาจากไหนคันนี้
เจอระหว่างทางเมื่อกี้เลย เร็ว ไม่ต้องยิงแล้วเดี๋ยวควันขึ้นอีก โอ้แค่นี้ก็ขึ้นแล้วเห็นไหม
เออว่ะไม่ยิงกระจกมันขึ้นวะ
งงเหมือนกัน
พี่
<laughs> เสียงไม่ค่อยดีเลยว่ะ <laughs>
แบบ ปรับมุมมองบุคคลที่หนึ่งครับด้วยอ่ะอาจารย์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหว่าคนดูได้อ้วกแตกแน่ครับโยกไปโยกมา
ยกขึ้นมาดูดู จะถึงแล้ว อีกไม่ไกล พลทหารเตรียมตัวโดดร่มเตรียมร่มให้พร้อม พร้อมยังพลทหาร
ตั้งไกล
พี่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 ไอ้เหี้ยมันจะดับ เตรียมตัวพลทหารจะถึงแล้ว
ไปอีกยังไม่ถึงไปอีก ไปอีก โอ้ ช้าเกิน
โอ้โดดก็ถึงแล้ว
นี่แน่เลยข้างล่างนี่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 คิม
อะไรอ่ะ
นี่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 เอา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 ดงตีนคิม
หุยดีนะกูยังไม่ลง
อุ้ยอุ้ย
ไม่ยิงยิงผมบนร่มที่กลางร่มอยู่
โอ้ ลงมานี่ดงตีน
หมดแล้วใช่ไหม
ยัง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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หมด
เพื่อความแน่ใจ
อุ้ยเงินทั้งนั้นเลยเงินปะเนี่ยโคเคนเก็บไม่ได้
เข้าไปนี่แล้ว
ขับไปไหนวะ โอ้โหครับ ไปลงเก็บเครื่องบินเราอะ ไกลเลย บินยาวๆ
ถ้าเครื่องบินของจริงบินต่ำขนาดนี้เป็นไงวะ
เขาได้ไล่มึงออกอะ <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ ทำไมภารกิจมันง่ายจังวะ ไม่เหมือนไปนอนเกาะเลย เกาะนี่แม่ง ไอ้คิมหาเรื่องว่ะ บินทะลุตึกที่มันกำลังก่อสร้างนั่นอยู่ดิ
ไหนวะ
เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ โอ้ บอกให้ทะลุตึก
โอ้โหปลาละ
เนี่ยสะพานข้างล่างก็ได้ มาข้างหน้า ข้างหน้าดีกว่า นี่ต่ำไป
อุ้ย
โอ้
เป็นไงก็ผ่านนะไอ้พูดเลย
นี่นี่นี่ข้างล่างนี่
พี่พี่เสาไฟเสาไฟ
ไอ้กลัวบ้าล่ะ
เสาไฟ อย่าจีเฮี้ยง
<laughs> นี่น่าจะพินแล้วทะลุช่องนั้นต่อเมื่อกี้หมุนแล้วก็ทะลุช่อง
อย่าทำ
ข้างล่าง <laughs>
เสาไฟมีเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ก็หลบดิ
อุ้ย เป็นไงอะเลย
บินดีๆต้องลงจอดแล้ว ลงเลย ลงเลย ไม่ถึงก็กลัวลงเลย <laughs> เรียบร้อย คอมพลีทฮะ
โอเคไปกินข้าวก่อนพี่
โอเคได้ โอเคครับ ก็จบไปกับการ ทำ quest เอ่อ ให้ใหม่นะครับผม ที่ต้องขโมยเครื่องบิน ไม่รู้ว่าภารกิจต่อไปจะได้ทำอะไรต่อเนาะ เดี๋ยวเราก็มาติดตามรับชมกันใน part หน้านะครับ ขอบคุณที่ เอ่อ คอยติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ